สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ทนายณรงค์แก้วเพชร พร้อมด้วยนางสาวเบญญาภาเย็นอุดม ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนและขอความยุติธรรม ต่อพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในกรณีที่นางสาวเบญญาภาเย็นอุดมหรือครูเบนค่ะ ที่ผ่านการสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้ลำดับที่หนึ่งแล้วชื่อหายไป โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายให้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นตัวแทนรับมอบหนังสือค่ะ
เรายืนยันนะครับว่า ในเรื่องนี้นะครับคนผิดเนี่ยนะครับก็ต้องถูกลงโทษมีการดำเนินการแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าความผิดเนี่ยเป็นฐานใด ถ้า ถ้าเป็นประมาทเลินเล่อความผิดก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตั้งใจทุจริตนะครับก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งนะครับโดยที่เรายืนยันนะครับว่าไม่มี ไม่มีมวยล้มแน่นอนนะครับดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับก็สูงสุดก็คงต้อง ไล่ออก นะครับสูงสุดก็คงต้องไล่ออกนะครับแต่แต่อย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็มีมันก็มีหลายส่วนนะครับที่เข้ามาอย่างเช่นปปชนะครับตอนนี้ปปชก็เข้า นะครับเราก็อยากจะให้ดูผลเนาะผลมันก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะนะครับว่าเป็นเป็นแบบไหนเพราะความจริงมันก็มีอยู่ อย่างเดียว นะครับความจริงมันก็มีอยู่อย่างเดียวนะครับหลายเคสหลายเคสที่ที่เรื่อง ทางคดีของปปชเขาเร็วกว่า นะครับสปทก็ยึดผลของปปชเลย นะครับส่วนในเรื่องของน้องนะครับคุณครูเนี่ยที่ที่ไปสอบเนี่ยนะครับและทางกระทรวงเนี่ยก็จะมีมาตรการนะครับในการในการเยียวยาเพียงแต่ว่าเราขอดูรายละเอียดให้ให้ครบถ้วนก่อนนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นวันนี้เราก็ต้องขอดูชุดคำตอบของน้องเขานะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร คะแนนของน้องเขาเป็นเป็นจริงอย่างที่อย่างที่ได้ประกาศไปในครั้งแรกหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องหามาตรการในการเยียวยาที่ที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็คิดว่า ก็คิดว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องดูดูวิธีเยียวยาน้องเขาให้ให้ดีที่สุดนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าอันนี้แนวทางเบื้องต้นเนาะที่คิดว่าอ่ะเราเทียบจากฐานที่ว่าน้องออกมาจาก ออกมาจากลูกจ้างชั่วคราวนะครับออกมาจากลูกจ้างชั่วคราว เราก็ จ้างกลับในในอัตราลูกจ้างชั่วคราวซึ่งเป็นซึ่งเป็นซึ่งเป็นตำแหน่งที่เท่าเทียมกันนะครับในระหว่างที่ความจริงยังไม่ปรากฏนะครับแต่ความถ้าจะความจริงปรากฏว่าน้องเขา น้องเขาเกณฑ์คะแนนน้องเขาได้ได้อย่างนั้นจริงได้อย่างตอนที่ประกาศตอนแรกจริงนะครับมันก็ต้องก็ต้องเป็นเป็นเป็นพนักงานราชการ นะครับซึ่งซึ่งมันก็เป็นอีก step หนึ่งครับล้มกระดานสอบใหม่ผมผมคิดว่าคงคงคงดูเป็นเป็นรายกรณีหมายถึงครั้งนี้นะครับเพราะว่าถ้าล้มสอบใหม่เนี่ยมันจะมีหลายคนที่เขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยอ่ะ นะครับที่เขาก็ตั้งใจสอบเหมือนน้องเหมือนน้องคนเนี้ยที่สอบมาทุกสนามเหมือนกันเขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ผมก็คิดว่าก็คงไม่ไม่ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรม นะครับคือคนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ก็หนึ่งคนก็เยอะแล้วครับอย่าให้มีมากกว่านั้นเลย
สำหรับทางด้านนางสาวเบญญาภาเย็นอุดมหรือครูเบนได้กล่าวนะคะว่าหากสอบได้ในลำดับที่หนึ่งตามที่ประกาศในครั้งแรกก็ขอบรรจุในตำแหน่งพนักงานราชการตามที่สอบได้แต่หากว่าตรวจสอบแล้วคะแนนไม่ได้อยู่ในลำดับที่หนึ่งก็จะยอมรับในผลการตรวจสอบแต่เพียงขอให้มีความชัดเจนค่ะ ทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าหากผลการตรวจสอบปรากฏชัดเจนแล้วครูเบนสอบได้ในลำดับที่หนึ่งก็ต้องบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วยแต่หากไม่ได้ลำดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นครูอัตราจ้างในพื้นที่ใกล้บ้านค่ะ
ถ้าถ้าเยียวยาถ้าว่าอ่าคะแนนหนูปรากฏจริงที่ว่าได้ที่หนึ่งจริงอันอันดับแรกอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือขอเยียวยาที่ว่าเป็นพนักงานราชการนะคะ
ค่ะถ้าหากว่าตรวจสอบมาแล้วน้องอ่าทำคะแนนไม่ได้จริงๆอะเรา
ใช่ อ่าอันนี้
เราจะทำไง
อ่าอันนี้หนูก็ยอมยอมรับผลที่เป็นแบบนั้นนะคะ
อืมค่ะ
ใช่ ขอแค่หนูขอตอนนี้ขอแค่ทุกอย่างให้มันชัดเจนค่ะเพราะว่าสิ่งที่ได้รับมาคือเขาไม่ได้อธิบายที่ชัดเจนนะคะ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ย ลาออกมานะครับแล้วความผิดพลาดเนี่ยที่มันเกิดจากสพม.สระแก้วเนี่ยไม่ว่าจะ ประมาทหรือตั้งใจทุจริต สิ่งที่เราคิดว่าเราจะดูแลน้องเขาได้ก็คือเราก็จะเยียวยาน้องเขาก่อนแต่ถามว่าเยียวยาน้องเขาเนี่ยให้เป็นพนักงานราชการเลยได้ไหมนะครับมันก็ต้องรอหลังจากตรวจดู ว่าคะแนนน้องเขาเป็นยังไงนะครับแต่ที่เราถามว่าเราทำไมเราเสนออัตราจ้างไปเพราะเราก็คิดว่ามันเป็นฐานที่เหมาะสมก็คือเท่ากับเท่ากับเกณฑ์ที่น้องเขาออกมานะครับ ใช่ระหว่างที่รอนะครับเมื่อเมื่อสมมติว่าถ้าคะแนนมันออกมาแล้วปรากฏว่าน้องไม่ได้น้องก็เป็นอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกิดแต่ถ้าเกิดว่าผลคะแนนออกมาปรากฏว่าเอาน้องเขาได้จริงนะครับเราก็ต้องหาทางให้น้องเนี่ยได้เป็นพนักงานราชการตามที่น้องตั้งใจนะครับไม่มีไม่มีผิดเพี้ยนจากนี้นะครับ